เป็นไงเพื่อนตามเมื่อกี้
มี มี
ฮิกกี้ฮิกกี้อะฮิกกี้อะ
อะไร
ตามเมื่อกี้โหด
เอ่อ
โหดปะ
อะไรเดี๋ยวนะกู
ตัวเวทอะตัวเวทอะตัวที่กูเล่นน่ะมันตามเมื่อกี้
อันติมันโยนไอ้ดอกไม้ใช่ไหม หรือว่าอะไรวะ
มันเป็นรูปวงกลมอะ
อ๋อวงเวทนะ
เปิด ใช่มันเปิด map ให้เพื่อนได้เว้ย เป็นไงปะเป็นไงปะเป็นไงปะโหดปะ
อืม แอนอันติ ใช่อันติมันปะอันโยนวงกลมอะ
ใช่ skill สองก็ใช่นะเปิด map ให้เพื่อนนะ
อ๋อเหรอ
เออ ทั้งเปิด map ulti ก็เปิด map นะ ไปเพื่อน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 ไปได้ลอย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 
เหมือน เหมือนมึงรู้งานวะ
เฮ้ยกูรู้ไอ้เหี้ยสันห้าสันห้า
เฮ้ยเต๊ะเต๊ะเต๊ะ เอ้ยกันกันหน่อยดีกันหน่อยดีมันจะแย่งโอเคกูได้มับ
แต่มัน
เพื่อนเพื่อนมันมาเต็มเลยถอยก่อนถอยก่อน
กูดันแล้วกูดันแล้วกูดันแล้ว
โอเคเราได้บัฟถือว่าคุ้ม
เป็นไงปะ เป็นไง
ว่าป่าเลเวลไม่สีแน่นอน
เฮ้ยเราต้องเก็บหมดอะเว้ย
เอ้าป่ากูก็หายเฮ้ยเอ๊ะมึงจะไปไหนไอคิวกอส
เก็บคลิป
ไม่ได้ป่ากูหรอก สวยเพื่อนคิวกอสเจอกับลิกเตอร์ลิกเตอร์ปาดหัวเข้าไปเรียบร้อย
สันห้า อืมอืมอืมไอสัตว์กูเข้าไปทำไมไม่รู้
โดน โดนเลย เต็มร้อยครับ <laughs> ไปนอนคุยกับรากมะม่วง
กูไปทำไมเนี่ย
นั่นน่ะดิมึงไปทำไม
กูว่าจะไปเก็บคลิปเล็กคลิปเล็กมัน ไอ้เหี้ยมันไม่ได้นะ ให้กู
คิวก๊อตพุ่งเข้ามาเลยเอามาเลยคิวก๊อตพุ่งเข้ามาเลยดีเพื่อนเพื่อนมา
แครี่
หากูหน่อยเพื่อน
กูลังไปกูลังไป
มา กูว่ามันต้องมาแน่นอน
นี่กูจะปวด เนี่ยมัน ปวดอ่ะปวดอ่ะมาดิมาดิ
เอามันออกเอามันออกเอามันออกไปจากแมป
ออกแล้ว
โอเค เฮ้ยบัฟฟ้าบัฟฟ้าเพื่อน
กู
ใคร
นี่นี่
เอามันออกไป
ไอ้เหี้ยมันรู้แบบมันรู้อ่ะมันรู้อ่ะ
เราได้แล้วเราได้แล้ว แม่งไป
ที่ปลาไม่ช่วย
ยังเลเวล4เลย
เลเวลสี่
เอาดีครับเพื่อน เพื่อนกูปาดแล้วช่วยฮิวโอ้โห
ไอ้เหี้ยตาย อ๋อนาคอสนายก็ตายด้วยเหรอ
ตายดี
ตาย มึงโดนไก่ยิงวะ
กูโดนป้อมตีแล้วกูโดนป้อมตีกูโดนป้อมตีแล้ว
มึงโดนไก่
กูใช้ skill 2 ออกมาก็มาเจอกับคิกซี่ซึ่งกำลังเปิด
เชี่ยอะไรเนี่ย
ulti อยู่
เออ
<laughs> เรียบร้อยดีครับ
แล้วซันต้าแม่งเปิดอันตีที่หลังไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วก็มีตัวไอ้เกาะหัวนะไอ้ตัวชื่อว่าอะไรวะ อาญา
ไอ้อาญา เออ มานี่ดิ มาคุยกับกูก่อน เออช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยฮัลโหล
ไอสัตว์
ช่วยกูด้วยแม่งรัก
มึงเรียกเขามาคุย
มันหนักทุกทิกเลย
เอ้ย
ช่วยกูด้วย
จะตาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันกลับบ้านแล้วโอ้ยยัง
มันอยู่นี่นี่
กวนติมาดิมาดิเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวมึงเข้าไปเลยเหรอ
ไม่กูไถกูจะไถมันกูจะไถมัน
เฮ้ยเรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยกูกลัวเรียบร้อย
สวย เฮ้ย กูว่าได้ตัวหนึ่งมาแล้วเว้ยแม่งคุ้มอ่ะ
ไอตัวไอตัวอะไรอะอาญามันก็ก่ออยู่หัวอยู่โอ้โห <laughs>
ก่ออยู่หัวแม่งเพิ่มก่อให้เพื่อนแม่งโคตรโกงเลยไอ้
เออ
เหี้ยแม่เอ้ย
ใจจริงน่าจะปาดทีเดียวน่าจะเกือบตายนะแม่งกูต่อทั้ง skill หนึ่งย้ำๆเลย ไม่มี skill หนีเลยกู
ไอสัตว์ไอสัตว์ ถอยถอยถอยมาแล้วมาแล้ว นี่แหละกูกวนของจริง
หวดหน้ามาเลย
ดู เดี๋ยวใจเย็น กูดูบัฟอยู่
ไอ้คิวกอด
เฮ้ย
เห็นแวบๆนะเลือดน้อยๆเอง ไม่กล้าเข้าไป
ไม่ต้องไม่ต้อง
บัฟฟ้า เรียบร้อยแล้ว
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยก่อหัวอยู่เลย
นี่ไง
ไอ้แดงเกิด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 
เอาเลย
แม่งสลิมสลิมสลิม
เอาไถมันออกไถมันออก
นี่ไงกูได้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 
แจ๋วเลย
ไม่กูต้องรอดกูต้องรอด
แจ๋วไปเลย ป้อมเลยกู
ไอ้เชี่ยไม่ โอ้โหแม่งไถไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
มึงอย่าบ๊อบแดงไปคืนมันดิ
ไม่กูจะไถมันเพื่อน พอดีว่ากูจะไถมันแม่งเสียก ไม่ไถไม่ติดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งดอมไอ้สัตว์ มามัน
ซาตาจ้านี่ไง
เมื่อกี้
วิซาตาบินวิ่ง อัน
วิ่งวิ่ง
ติมาแล้วนี่
มันนาทีแล้วมันนาที
เรียบร้อย
เทียวเทียวเทียวช่วยคิกซี่หน่อย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่นี่กันหมดมันอยู่นี่กันหมดมันอยู่นี่กันหมด
ไถได้ไหมไถอุ้ยอย่าเลย
อุ้ยอย่าเลย
อย่าเลย
นี่ไงกูได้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 คลิปเล็กมัน
คิวกรอดมัน
รู้จัก รู้จักป่วนเปล่ามึงรู้จักป่วนซุปเปอร์เปล่า
จะ อันติยัดหน้าเข้าไปทีหนึ่งเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย อืม กูไปละ
เดี๋ยว ไปสะกิดเขาทำไมวะ
ไม่เมื่อกี้กูจะ เมื่อกี้
คิดจะ 5 สเต็ปใส่พี่เหรอ
เมื่อกี้กูจะ
มึงยัง
ไอ้เพื่อน
เร็วไปพันปี
เพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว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 มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไอ้กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มันใช้อันติ
อันติอันติ มันอยู่ไหน ห้าวอะไรสัตว์มึงห้าวแล้ว
ถ่ายเอาไม้หน่อยเดี๋ยวปะ
ถ่ายไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูติดในป้อมอีก
นี่ไอตัวนี้มันไม่มีใคร อุ๊ยจู้
กูไปละ
อุ๊ยจู้จะตายซูเปอร์ ซูเปอร์นะซูเปอร์ดู
จุกจุกจุกมาสู่ เดี๋ยวมันอยู่คนเดียวกูเข้าแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่
กูเข้าแล้ว
กูไปแล้วเรียบร้อยไม่ได้ค่าเหมือนเดิม อุ๊ยมันบิน5 สแต็กเลยนะ
แต่งนะ
โอ้ยกูเจ็บ
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
กูจะตายเหมือนกัน
คิวก็มาแล้ว
นี่บางจังวะ
กูไปแล้ว
บาง
มัน
บางแบบจริงจังมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอุตส่าห์จะรอดอยู่แล้วไอ้สัตว์ไม่น่าเลยไม่น่าห้าวเลยกู
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยสตาร์ตีแล้วสตาร์ตีแล้วเรียบร้อย
มันห้าสแต็กอีกแล้วเหรือ มาดิ เอ้า อือหืออะไร
สวยสวยสวย
ป้อมแตกแล้ว
ลิเตอร์กูโดนแล้ว
แน่จริงก็ซัดหอกเข้ามาดี
แน่จริงก็สัตว์ออก มันมังกรป่ะมังกรป่ะ ท่านนี้ไม่เจอกับพี่อะไรนะ
ในมังกรดากเลย
ไทยแล้วกูไทยแล้วจะไทยแล้วจะไทยแล้ว
เฮ้ย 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 อันแหละเอาเทียว
ไอ้เหี้ย
กูกำลังฆ่าดาร์ก กูกำลังปิดเราลมหายใจดาร์ก เรียบร้อย
สวย
ตะลุมเลย แน่จริงก็ซัดหอกเข้ามาดี ไม่โดน
มาไงวะมาไงผ่าน
ว่าไงเรียบร้อยไปดีครับ ยัดหน้าเข้าไปทีหนึ่ง
ผ่านดิเหี้ย งานดีมากเลยเพื่อน
เดี๋ยวกูจะปล่อยดาร์กตรงนี้แหละ
แม่งโคตรมึงกับกูนี่งานดีมากเลยเหี้ย
ฆ่าคิวก๊อตมันเป็นตัวตีใกล้ เอ้ย โอ้ย ป้อมตีแรงมาก
เออมันตีกูมันตีกูมันตีกูมันตี
ฮิว โอ้โห ขอโทษจริงๆ
ไม่เมื่อกี้กูอันตีออกมาแล้วไงเมื่อกี้คิวก็แม่งไหลออกมา เออแต่ยังดีได้ป้อมบนอยู่ แม่งไม่ได้แล้วแหละ กูพูดทำเชี่ยอะไรดิ เหมือนมันรู้แหละ เหมือนมันรู้อะ
เอามังกรป่ะ
มังกรไหม
เสียง
กูว่ามันอยู่กลางไม่น่าจะเสีย
โอเค กูเอาคนเดียว มาเลย มาเลย
เออระวังระวังนะระวังนะ
ไอ้มังกรเนี่ย
เดี๋ยวกูเข้าไปเช็ค
มันลากยากมากเลย
เดี๋ยวกู
มังกร
เดี๋ยวกูเข้าไปเช็คให้ เอ้าไอสัตว์แม่งอุตส่าห์จะเช็คแม่งตีมันตีใส่กูทั้งนั้น
เดี๋ยวมึงเข้าไป
มันอยู่นี่
เอ้ย กูโดนหอก ตัดคลิป
ตัดที่มันตัดที่มัน
แน่จริงก็เข้ามา จะตายแล้วนั่นจะตายแล้วนั่น
เดี๋ยว
เลนกลางไม่มีคลิป
เดี๋ยว
ไปเอง
ใจเย็นไปรุ่น
ไปเองกระปาดไม่โดนเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ ว่าไงเจ๊ เวิร์บ ว่าไงเจ๊ ไรเนอร์ เฮ้ยคิดว่าจะบินห้ามสแต็กเอ้ย
ตาย
ไม่บินละ สวย
กูว่าแม่งโคตรป่วนเลยกูนี่นะป่วนของจริงอ่ะ ไปละ เซเนกากูเข้าไปทำไม
ไรเนอร์ เจ็บเจ็บ
ไม่นะขึ้นมา
อุ้ย3 ขีดได้เลยนะปาดครั้งเดียวเลย
เข้าไปตายเลยจริงใจ
ตกม้าตาย เอ้ย ไอ้กูไม่มี skill กูไม่มี skin ทุยกูไม่มี skill ถูกละ
ดูแล้วมึงจะ กูอยู่ล่างกูอยู่
ไถม้า
มา
เอาไม่ได้
เอ้ย
ไรนะ นี่ไงโดนพี่เข้าไปเต็ม
เกือบไม่รอด
ๆมันจะแรงแค่ไหน
เกือบไม่รอดแล้วเพื่อน
ขนาดเล่น
เอาลิเตอร์กูออก อ๋อเหรอหรือว่าลิเตอร์กูออก เพื่อนล่างเพื่อนร่างมันอยู่ร่าง
โอ้ย ไม่ทันแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนกันโหนี่ไง สายการบินที่แท้จริง สายการบินที่แท้ทรู
ไปค่ำแล้ววะ เดี๋ยวกูต้องไปล้วงตัวข้างหลังอย่างนี้ ไอ้เทลว่าไงเจ้าช่วยกูหน่อยก็ได้โอ้โหกูตายแล้วเกิดใหม่แป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยสายการบินแอร์ไลน์เรียบร้อย
ไม่เขาไป
พอดีเลยตังพอจะได้ เวลาก่อเกิดเราจะได้ขายเขียว ขายเคียว เคียวพี่มันเยอะไอ้น้อง กูตายขายก็เคียว เคียวซื้อทันไหมเนี่ย โอ้โห
สวย อืม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่ไง
เหี้ยเซนก้ากูตาย สวยเพื่อน
ยอดไปเลย
สวย ยังสวย
โอ้นานนาคอนี่ทำ เป็นตัวแท้งที่ดีมากเลยนะ
<laughs>
นาคอสนี่เป็นตัวแทงที่ดีมากเลย เขารับตีนทุกไฟท์
เหี้ย ตัวรับตีนที่ดี ตัวรับตีนที่ดี ตัวรับตีนที่ดีมากเลย
ไม่รู้จะขายอะไรละแม่งมีแต่ตัวเตียงแรง
เอากอเวทมา